สวัสดีครับนักศึกษา สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็น เลคเชอร์ PHM 352 นะครับ ใน ตอนที่ 2 สำหรับหัวข้อของ Drug Use in Hypertension นะครับ เราตอนที่ 1 ถ้าใครดูไปแล้วก็จะยาวนิดนึงนะครับ ทีนี้ในตอนที่ 2 เนี่ย สำหรับวิดีโอเนี้ยจะสั้นหน่อย นะฮะ เพราะอาจารย์ตัดเป็นกลุ่มๆยามันก็จะง่ายขึ้น คือทำให้การแบ่ง part มันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนนิดนึงนะครับ ดังนั้นวิดีโอก็จะยาวสั้นไม่เท่ากัน นะฮะสำหรับ ในตอนนี้เนี่ย จะพูดถึงยาในกลุ่ม Calcium Channel Blocker หรือ Calcium Channel Antagonist นะฮะ เฉพาะในส่วนที่ เกี่ยวข้องกับโรคความดันโลหิตสูง นะครับ เนื่องจากยากลุ่มนี้ ในโรคอื่นของระบบไหลเวียนเลือดมันก็มีใช้อีก นะครับ สำหรับ Calcium Channel Blockers มาเริ่มกันเลย นะครับ แบ่งตามโครงสร้างทางเคมี นะครับ จะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ที่เรามีใช้กันอยู่ในโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ก็คือ Dihydropyridine group นะครับ กับ non dihydropyridine นะฮะ ซึ่ง non dihydropyridines เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือ phenylalkylamines กับ benzothiazepine นะครับ thiazepine นะครับ ไม่ใช่ diazepine นะ อ่ะ ทีนี้ ในแต่ละกลุ่มก็จะมีชื่อของมัน นะครับสำหรับเอากลุ่มใหญ่ก่อน dihydropyridines ก่อนนะครับ prototype ของกลุ่มนี้คือ nifedipine นะฮะ ชื่อจะลงท้ายด้วย dipine นะครับ มี felodipine isradipine amlodipine nimodipine นะครับ nifedipine เนี่ย ชื่อการค้า original เดิมคือ Adalat นะครับ felodipine ก็ Plendil นะฮะ แล้วก็ สำหรับ Plendil เนี่ย ก็ไม่ใช่เม็ดแบบธรรมดานะครับ พวกนี้จะเป็น formulation พิเศษ นะครับ แล้วก็มี amlodipine นะครับแล้วก็มี nimodipine นะฮะ Norvasc นะครับ Nimotop อย่างนี้ นะ ฮะ ทีนี้มาดู non dihydropyridines นะครับ phenylalkylamines ก็มี verapamil ที่ในบ้านเรามีใช้นะครับ verapamil ชื่อการค้า original เดิมคือ Isoptin นะครับ แล้วก็มี Isoptin SR นะครับ sustain release นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง benzothiazepine ตอนนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวคือ diltiazem หรือ Herbesser นะฮะก็มี formulate พิเศษเหมือนกันนะครับ มันจำชื่อแยกกันดีๆนะครับกลุ่ม calcium block เนี่ยจำไม่ยาก นะฮะ ทีนี้อ่ะมา mechanism of action ของยากลุ่มนี้ก็ตามชื่อมันเลยนะครับ block calcium channel ดังนั้นมันจะ inhibit การเคลื่อนที่ ของ แคลเซียมไอออนเข้าสู่เซลล์นะครับ โดยการไป บล็อก L-type calcium channel บน cell membrane นะครับมันคือ L-type calcium channel คือ calcium channel เนี่ยมันจะมี L type T type นะครับเป็นหลัก นะครับ นะฮะพอบล็อกก็ แคลเซียมไอออนจะเข้าไม่ได้นะฮะ พอแคลเซียมไอออนเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ไม่ได้นะครับ หรือเข้าได้น้อย ปริมาณแคลเซียม ภายในเซลล์ก็จะมีอยู่น้อยนะครับ ดังนั้นทำให้ มีผลต่อ intracellular calcium concentration ดังนั้นพวกเซลล์ที่เป็นกล้ามเนื้อ เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ vascular smooth muscle cell อย่างเงี้ย พอปริมาณแคลเซียมไอออนมันเหลือน้อยนะฮะ การที่มันจะเกิด contraction มันก็จะ contract ได้ไม่ดี นะครับ อาจทำให้เกิด relaxation และโดยเฉพาะสำคัญ ในส่วนของ แคลเซียมไอออนที่เข้าสู่เซลล์ผ่านแคลเซียม channel เนี้ยนะครับ ส่วนหนึ่งเวลาที่ก่อนจะมีการ contraction ของเซลล์เนี่ยฮะ ไอแคลเซียมตัวนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ย มันไม่ได้มามีผลต่อการ contraction เป็นหลัก ตัวแคลเซียม ไอออนจากภายนอก โดยทั่วไปทำหน้าที่เป็น trigger แคลเซียม นะครับ trigger แคลเซียมคือมากระตุ้น ryanodine receptor อีกทีหนึ่งที่อยู่ใน sarcoplasmic reticulum ซึ่งเป็นอะไรฮะ sarcoplasmic reticulum เนี่ยจะเป็น reservoir ของแคลเซียมจำนวนมากที่เซลล์เอามาใช้ในการ contract นะครับ พอตรงนี้พอแคลเซียมตรงนี้ไม่มีหรือมีน้อย การกระตุ้น sarcoplasmic reticulum จะเกิดได้ยากนะครับ เมื่อเกิดได้ยากหรือไม่เกิดเนี่ยการ contraction ก็จะลดลง นะฮะแคลเซียมออกมาได้น้อย หรือไม่มีแคลเซียมตรงนี้ การ contract จะไม่เกิด หลอดเลือดก็จะเกิด relaxation ได้นะครับ มันกล้ามเนื้อก็จะคลายตัว นะฮะ โดยหลักแล้วแคลเซียม channel blocker จะทำให้ กล้ามเนื้อ เรียบของหลอดเลือด artery นะครับ หลอดเลือดแดง คลายตัว มีผลต่อ artery system มากกว่า venous system นะครับ ลด blood pressure ได้นะครับ แล้วก็ยาบางตัวในกลุ่มนี้ก็ยังมีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจด้วย ก็ทำให้ลด contraction ของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ทีนี้เราดูในส่วนของเรื่องของ blood pressure ก่อนอ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับ จากกลไกที่ว่า นะฮะจากกลไกมา ผลที่เกิดขึ้น ของยากลุ่มนี้ นะครับ เอฟเฟกจะมีอะไร สำหรับ dihydropyridine group เนี่ยนะครับคือทำไม ต้องแยกกลุ่มแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่ชื่อหรือโครงสร้างมันต่างกันนะครับ เอฟเฟก มันก็จะมีบางส่วนที่ต่างกันโดยมีเงื่อนไขของเขาอยู่ นะฮะ สำหรับ dihydropyridine calcium channel blocker นะครับ โดยทั่วไป therapeutic dose หรือขนาดที่ใช้ในการรักษา นะครับยากลุ่มนี้ จะไม่ค่อยมีผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ นะครับ จะไม่ค่อยยุ่งกับ cardiac function นะฮะจะมีผลต่อหลอดเลือด เป็นหลัก นะครับ สำหรับตัว nifedipine ตัว prototype เนี่ย ถ้าเป็น short acting formulation นะครับ มันจะมีอยู่คือ nifedipine short acting formulation capsule เนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือน เป็นรูปคล้ายๆลูกรักบี้เล็กๆนะครับเป็น soft gelatin capsule นิ่มๆนะฮะสำหรับ short acting capsule เนี่ย จะออกฤทธิ์เร็วนะครับ vasodilate ได้ค่อนข้างเร็ว ช่วยลด blood pressure ได้เร็ว นะฮะแล้วก็ ในทางทฤษฎีเนี่ยแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ nifedipine short acting capsule เนี่ยฮะ ในการที่จะช่วยคลายหลอดเลือดหัวใจในกรณีของ coronary spasm นะครับในผู้ป่วยที่หัวใจขาดเลือด นะครับแต่ก็จะมีปัญหาเรื่อง blood pressure drop นะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่ยาออกฤทธิ์เร็วนะครับ มันคลายหลอดเลือดได้ทั่วทั้งร่างกายเนี่ย ก็จะทำให้ peripheral blood vessel เกิด dilation นะครับ blood pressure จะ drop ค่อนข้างเร็วนำไปสู่ reflex adrenergic activation ของหัวใจทำให้เกิด tachycardia นะครับคล้ายๆกับยาลดความดันกลุ่มก่อนหน้าที่ พอคลายหลอดเลือดลด blood pressure ปั๊บเกิด reflex tachycardia ตามมานะฮะถึงแม้มันจะคลายหลอดเลือด coronary ได้ในผู้ป่วยที่หลอดเลือด coronary spasm และหัวใจขาดเลือดแต่สิ่งที่ตามมาหลังจาก BP drop คือ reflex tachycardia อาจจะไม่ส่งผลดีต่อผู้ป่วย นะครับตอนหลังก็เลยไม่ใช้ นะฮะ ในกรณีผู้ป่วย ischemic heart disease จะไม่ใช้ nifedipine short acting capsule นะฮะ เราจะไปใช้ยาอื่นแทนอ่ะ ทีนี้ โดยทั่วไป ยากลุ่มนี้นะครับ dihydropyridine calcium channel blocker เนี่ย ทำให้เกิด peripheral vasodilation ก็จะทำให้เกิด baroreflex ได้นะครับแล้วไปกระตุ้น sympathetic tone เกิดเป็น reflex tachycardia นะครับ ส่วน long acting dihydropyridine เขาพบว่าside effect เนี่ย ในเรื่องนี้จะมีค่อนข้างน้อย นะครับ จะน้อยกว่า นะแต่ถ้าเป็นพวก short acting effect อันเนี้ยจะเยอะ นะฮะ สำหรับ ถัดมานะครับ non dihydropyridine group คืออะไร verapamil diltiazem นะฮะ สองตัวนี้เนี่ย ออกฤทธิ์บล็อกแคลเซียม channel บนกล้ามเนื้อหัวใจด้วย นะครับ ดังนั้นมันจะมีฤทธิ์ในการ ลด heart rate แล้วก็ sinus node pacemaker activity รวมทั้ง slow AV conduction นะฮะคือทำให้การนำสัญญาณไฟฟ้าหัวใจจาก atrium สู่ ventricle ช้าลง นะครับ ผลรวมของมัน ในส่วนนี้คือลด heart rate นะครับลด heart rate ลดความเร็วในการนำสัญญาณไฟฟ้าหัวใจ รวมทั้งมีฤทธิ์เป็น negative inotropic นะครับ คือ ลด force of contraction ของ cardiac muscle นะครับ ลดแรงบีบตัวนะครับ ลด heart rate และลดแรงบีบตัว นะครับ ในการลด heart rate เนี่ย ผลในการลด heart rate เราเรียกว่าเป็น negative chronotropic effect นะครับ ส่วน ฤทธิ์ของยาในการลดความเร็วในการนำสัญญาณไฟฟ้าของหัวใจ ไม่ว่าจะส่วนใดก็ตาม เราเรียกว่า negative dromotropic effect นะครับ ยาในกลุ่มนี้คือ verapamil กับ diltiazem จะมีความแรงในการคลายหลอดเลือดน้อยกว่า dihydropyridines นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีน้อยกว่า นะครับ ดังนั้นอันนี้ในไดอะแกรมนี้ในภาพนี้ก็จะเป็น ภาพรวม นะครับให้ดูเอฟเฟกของ verapamil diltiazem นะครับว่า มันมีผลอย่างไรบ้างต่อระบบไหลเวียนเลือดนะฮะดังนั้น นอกจากลด blood pressure เนี่ย นะครับยังมีประโยชน์ ในผู้ป่วย ischemic heart disease ด้วย เพราะว่ามัน สามารถ slow heart rate ลด contractility ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันใน anti-angina drug นะครับว่าทำไมลด heart rate ลด contraction ถึงใช้ในการรักษา angina pectoris ได้นะครับ นอกจากนี้ยังใช้ใน cardiac arrhythmia บางชนิดนะครับ ที่เต้นเร็วผิดปกติ นะฮะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราก็จะ มีเรื่องของยา anti arrhythmic drug อีก นะครับ มัน สำหรับ non dihydropyridine calcium channel blocker คือ verapamil diltiazem เนี่ย จะมี เอฟเฟกและมีประโยชน์ในทางยามากกว่า dihydropyridine ทีนี้มาดูผลข้างเคียง นะครับ ผลข้างเคียงของยา กลุ่มนี้ adverse effect ของ calcium channel blocker นะครับ most common ที่สุดนะครับเกิดเนื่องจากฤทธิ์ในการ คลายหลอดเลือดเป็นหลัก นะครับ หลักการนักศึกษาเวลาจำนะฮะ <coughs> ไม่ว่ายาอะไรก็ตามนะครับ adverse effect ของมันหรือผลข้างเคียงหรือ side effect ของมันเนี่ย ให้ทำความเข้าใจมาจากเอฟเฟกของยาก่อนนะครับ เอฟเฟกส่วนไหนที่มันมากเกินไปเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น side effect ละนะครับหรือส่วนไหนที่มันมากเกินไปแล้วเป็นส่วนที่ เราไม่ได้ต้องการในทางการรักษานะครับคืออันที่เราต้องการเอามาใช้ในการรักษาโรคเราเรียก therapeutic effect แต่เมื่อไม่ต้องการปุ๊บมันกลายเป็น side effect เลยนะครับให้จำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะท่องกันน้อยลงนะครับอ่ะทีนี้ พอ excessive vasodilation โดยเฉพาะฤทธิ์ส่วนนี้โดยเฉพาะ dihydropyridine group คือกลุ่ม nifedipine นะครับ amlodipine felodipine พวกนี้ คลายหลอดเลือดเยอะๆเกิดอะไรฮะ ปวดศีรษะ flushing หน้าแดงคอแดงมาก่อนนะครับบางคนความดันลดเวียนศีรษะได้นะครับ hypotension นะครับขึ้นอยู่กับ ระดับความแรงที่เกิดขึ้น นะครับนอกจากนี้ยังมี peripheral edema คือบวมน้ำ นะครับบวมน้ำได้เวลามันคลายหลอดเลือดเยอะๆไงฮะ คลายเยอะๆโดยเฉพาะส่วนล่างของร่างกายนะครับคือปกติเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะถ้าบอกไปซื้อรองเท้าให้ซื้อกันตอนไหนครับ ตอนบ่าย ใช่ไหมฮะคือเดินมาเยอะแล้วทั้งวันเนี่ยให้ไปซื้อตอนบ่ายขามันจะโตหน่อยนะครับตอนเช้าเพิ่งตื่นนอนเนี่ย ขามันยังเล็กๆอยู่นะฮะพอบ่ายๆปุ๊บน้ำมันเริ่มไปกองที่ขานะครับขาเลยโตขึ้นคนไข้วันนี้ก็จะคล้ายกันนะครับบริเวณส่วนขาบริเวณข้อเท้าเท้าเนี่ยจะบวมนะครับเวลาได้รับยาเข้าไปบางคนก็บวมหลายส่วนนะครับ นอกจากนี้ผู้ป่วยบางราย อาจจะพบเรื่องของท้องผูก นะครับ อาการไอ นะฮะแล้วก็มีเสียง wheezing นะครับได้นะครับ ในกรณีของ excessive hypotension นะครับมีการลดความดันโลหิตมากเกินไป ก็อาจจะส่งผล ลด coronary perfusion คือการ flow ของเลือดไปที่ coronary artery เพื่อเลี้ยงหัวใจ นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ยังอาจจะการลดความดันเนี่ยอาจจะส่งผลให้ เพิ่ม sympathetic nerve driving นะครับคือ และทำให้เกิด tachycardia นะก็คือเกิด reflex tachycardia จาก hypotension นั่นเองนะครับดังนั้นในกรณีนี้เนี่ย ถ้าผู้ป่วยมี underlying ของหัวใจขาดเลือด นะครับอาจจะทำให้อาการของ angina แย่ลง นะครับเพราะอะไรเพราะ heart เต้นเร็วขึ้นนะครับในขณะที่ blood flow ใน coronary ลดลง นะฮะ ถัดมาครับ adverse effect ถัดมา constipation หรือท้องผูก ตัวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยครับพบมากใน verapamil นะครับ คือ verapamil ทำให้เกิดท้องผูกได้มากกว่ายาตัวอื่นในกลุ่มนี้ โดยเฉพาะในผู้ป่วยสูงอายุ นะฮะ นะครับเคสนี้คือท้องผูกเอาปกติท้องผูกของเราเนี่ย เรากี่วันถ่ายทีเรียกว่าท้องผูก นะฮะ เวลาดูเรื่อง GI เนี่ยครับเอาเลข 3 มา เราใช้เลข 3 เป็นเกณฑ์ หมายความว่า ถ้า 3 วันถ่ายครั้งหนึ่งถือว่าท้องผูก นะครับถ้า 1 วันถ่ายมากกว่า 3 ครั้ง ถือว่าท้องเสีย นะฮะเวลาเรียนโรคทาง GI เนี่ยมันจะมีเกณฑ์พวกนี้อยู่อ่ะ เคสที่อาจารย์เจอ ผู้ป่วย on verapamil นะครับสูงอายุด้วย เคสนี้ท้องผูก นะครับ คือมา refill ยา แพทย์ก็สั่งยาเดิม คนไข้มาถึงตอนรับยาก็เลยมาบอกเรา บอกว่าท้องผูก คือจริงๆอ่ะเขาต้องบอกหมอ บอกเราเราเปลี่ยนไม่ได้ ปรากฏอาจารย์ก็เลย คือไม่มั่นใจฮะว่าท้องผูกจากยาจริงไหมเพราะอะไรครับ คนไข้สูงอายุเนี่ย ปกติท้องผูกได้อยู่แล้ว นะครับ เนื่องจาก อายุมาก ขาดน้ำ activity น้อย อาหารการกินคือทานได้น้อยอย่างเงี้ยฮะ ใช่ไหมก็จะท้องผูกได้ มันเวลาเราเจอคนไข้นะครับ เวลาถ้าคนไข้complain เกี่ยวกับ side effect ของยา คุณต้องมีความรู้มากพอในเรื่อง ของสุขภาพ เพื่อที่อะไรฮะ สกรีนซักประวัติ เอาให้ชัวร์ว่าใช่ท้องผูกจริงไหม นะครับ ทีนี้เคสนั้นเนี่ย คุยเสร็จอาจารย์มั่นใจว่าเกิดจากยาเนื่องจากอะไร คือคนไข้บอกว่า ไม่ถ่าย ทั้งอาทิตย์ ทั้งอาทิตย์เลยฮะ เสร็จแล้ว ถ้าจำไม่ผิด แกบอกแกหยุดยา พอแกหยุดยาแล้วเนี่ย แกเหมือนแกจะถ่ายได้ดีกว่า นะครับ แต่ที่แปลกใจคือ ตอนมาหาหมอฮะ ไม่คุยกับหมอมาคุยกับเรา นะครับ สุดท้ายต้องไล่กลับไปหาหมอใหม่ นะครับ อยู่ในโรงพยาบาลนะทำอะไรไม่ได้นะครับต้องให้หมอเป็นคนพิจารณาเปลี่ยนยานะครับ จะบอกว่า คนไข้ที่เจออาการท้องผูกจากยา ไม่ใช่ 3 วันนะฮะ5 วัน 7 วันกันเลยทีเดียว คุณลองนึกภาพว่า คุณกินเข้าไปทุกวันเนี่ย นะครับ แล้ว 5 วัน 6 วันคุณไม่ถ่ายเลย คุณจะอึดอัดขนาดไหน นะเคสนั้นน่าสงสารมากนะครับ ดีว่า เจอกันแล้วได้คุยกันก็โอเคนะครับ แก้ปัญหาได้ นะครับ ถัดมาครับ อันที่จะพบได้อีกคือ ankle edema นะครับ อาการบวม โดยเฉพาะตัวนี้เจอบ่อยคือกลุ่ม dihydropyridine นะครับ ในฟิลิปปินส์ ในฟิลิปปินส์ก็เจอนะครับ amlodipine ยังเจอเลยครับ นะฮะมีเคสที่เจอ amlodipine คุณพ่ออาจารย์เอง ก็เป็น นะครับแรกๆไม่เป็นฮะ หลังๆเป็นฮะ amlodipine เท้าบวมบวมยังไงไหมฮะคือบวมเนี่ยพอตอนที่ดูเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยพอดูเท้าคุณพ่อเนี่ยถอดออกมาเป็นรูปรองเท้าเลยฮะ คือเท้าเนี่ยเป็นรูปรองเท้ายังไง ไม่ได้เหมือนแบบตากแดดแล้วเป็นรอยรองเท้านะฮะ ไออาการบวมเนี่ยฮะไอตรงที่เป็นสายรัดรองเท้าเนี่ย มันจะไม่บวมฮะ เดี๋ยวไปดูอาจารย์มีรูปให้ดูว่า ankle edema เวลาบวมบวมยังไง นะฮะอ่ะถัดมาครับ side effect ถัดมา ยาเนี่ยบางตัว นะครับ โดยเฉพาะ verapamil ขนาดสูง สามารถ inhibit การหลั่งอินซูลินได้ ถ้าอย่างเนี้ย คนไข้อาจเกิดปัญหาเรื่องน้ำตาลตก นะครับ อันนี้พบได้น้อยหน่อยแล้วต้อง high dose นะฮะ อ่ะ ดูเท้าบวมฮะเทียบกัน นะฮะ แต่เมินเคสรูปนี้ไม่ได้เกิดจากยานะครับเพราะเกิดจากยาบวมสองข้างนะครับเกิดจากยาจะบวมอย่างนี้สองข้างนะฮะอันนี้เทียบให้ดูว่าเท้าปกติก็เป็นอย่างนี้ไอ้ข้างที่บวมเป็นอย่างนี้ นะฮะอันนี้ edema แบบเนี่ยอันนี้พิษ รอยบุ๋มอย่างนี้เราเรียกว่า pitting edema นี่คือเอานิ้วกดฮะ เวลาคุณเห็นคนไข้แล้วบอกว่าบวมน้ำสงสัยว่าบวมน้ำหรือว่าอ้วนเนี่ยคุณลองกดดูฮะ นะฮะว่าไอ้ที่บวมเนี่ยเขาอ้วนหรือเขาบวมน้ำ นะฮะ นั่งดูอยู่เนี่ยลองกดตัวเองดูก็ได้นะครับถ้ากดแล้วเด้งคืออ้วน นะฮะบวมน้ำคือกดแล้วบุ๋มคือกดแล้วนับอาจารย์จำไม่ได้ว่าเขานับกี่วิค้างไว้แป๊บหนึ่งฮะแล้วคุณปล่อย นะครับ คนที่บวมเนี่ยถ้าบวมน้ำจะบุ๋ม รอยบุ๋ม ลึกตื้นแค่ไหนขึ้นอยู่กับระดับ ของการบวมนั้นนะครับซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีการวัดเป็นบวกนะฮะ1บวก2บวก3บวกอะไรไป นะอันนี้คือ ankle edema ที่เกิดจากยา นะครับ ถัดมา rare side effect นะครับ side effect ที่ พบน้อย นะครับมีอะไร dihydropyridines ก็อาจจะพบ muscle cramp เป็นตะคริวนะครับปวดกล้ามเนื้อ อันนึงที่เจอนะฮะแล้วอาจจะหลงไปหาหมอเหงือกบวม นะครับเหงือกบวมอันนี้เวลาอาจารย์สอนทันตแพทย์ก็จะบอกเขานะครับมันมี side effect หรือ adverse effect จากยาแล้วทำให้มีผลในช่องปากนะฮะซึ่งทันตแพทย์ ต้องซักคนไข้นะครับไม่งั้นเดี๋ยววินิจฉัยผิดรักษากันผิดนะฮะบวม dihydropyridine group ทำให้เหงือกบวมได้ นะครับเผื่อคนไข้มาหาคุณที่ร้านนะครับซักประวัติดีๆนะฮะก่อนจะ refer ไปหาทันตแพทย์หรือว่าก่อนจะให้ยาว่าเอ๊ะเหงือกบวมเพราะบางทีเหงือกบวมติดเชื้อใช่ไหมฮะ ต้องจ่ายยาจ่าย antibiotic บ้างอะไรบ้างนะครับซักประวัติก่อนครับมี on ยาอะไรไหมที่มีผลในช่องปาก นะถัดมาฮะ verapamil อาจทำให้มีอาการปวดเหงือกได้ นะครับ ปวดบริเวณใบหน้านะครับ facial pain นะครับ ปวดท้อง แต่นี้ไม่ทราบสาเหตุนะฮะ ว่าทำไมปวด นะครับ diltiazem อาจทำให้เกิด skin rash นะฮะ เกิดผื่นได้ นะครับ ทีนี้ สำหรับยาสำหรับ side effect อื่นนะครับ ในยากลุ่มนี้ บางตัวจะมีเรื่องของที่มัน serious side effect นะครับ แต่ก็เป็น rare side effect นะฮะ คือ bradycardia นะครับ สำหรับโดยเฉพาะอะไรฮะ โดยเฉพาะกลุ่ม non dihydropyridine verapamil กับ diltiazem เพราะตัวนี้ slow heart rate ลด contraction ได้นะครับ นอกจากนี้ ยังอาจ กระตุ้นให้ภาวะ heart failure ของผู้ป่วยเนี่ยกำเริบได้นะครับทำให้เกิด AV block ได้ในรายที่ในผู้ป่วย ที่มีปัญหาการนำสัญญาณไฟฟ้าหัวใจนะฮะ พบยากแต่ serious นะครับ และ side effect เหล่านี้มักจะพบภายใต้เงื่อนไขว่า มีการใช้ verapamil ชนิดฉีด IV ในผู้ป่วย ที่มีการใช้ beta blockers อยู่ด้วย คือฤทธิ์มัน 2 อันนะฮะ บวกกัน ปกติเนี่ย มันจะมีกรณีว่า ใช้ยารับประทานนะครับสองกลุ่มนี้ใช้ด้วยกันได้นะครับ ถ้าหากว่าแพทย์ adjust dose แล้ว นะครับ แต่กรณีที่ on beta blocker ไม่ว่าจะฉีดหรือกินนะครับ แล้วมาใช้ verapamil ชนิดฉีด IV มีโอกาสที่จะเกิด serious side effect อันนี้ได้ ดังนั้น นะครับแล้วซีเรียสขนาดไหน heart block อาจจะเกิด heart block หรือ cardiac arrest นะครับ คือเต้นช้ามากจนหยุดเต้นไปเลยนะฮะ ซึ่งอันตรายมาก เพราะว่าพอมันเกิดแล้วแก้ยากนะครับ ดังนั้น ในเงื่อนไขการใช้ verapamil IV กับ beta blocker ร่วมกัน ถือเป็นข้อห้ามในทางทฤษฎีเลยนะครับ อันนี้ห้ามใช้เลยนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาของ SA node นะครับหรือ AV node conduction เนี่ย ผิดปกติ และในผู้ป่วยที่มี systolic blood pressure ต่ำกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอด นะครับ จะห้ามใช้ calcium channel blocker นะครับ โอเค สำหรับ calcium channel blocker ใน การใช้เป็น anti hypertensive ก็ จบไว้เท่านี้ นะครับ แล้วติดตามกันในวิดีโอ อันต่อไป